มีค่าอะไรเลยแม่ไม่จริงอะมนุษย์เรามันต้องมีกิเลสตัณหาย่อมปลื้มใจในสิ่งที่เป็นโชควาสนาทำไมเธอถึงไม่ปลื้มใจ ผมอ่านไม่ออกครับไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรผมอ่านหนังสือไม่ออกคิดว่าเป็นของเด็กเล่นเป็นว่าวที่เด็กเล่นกันอยู่กลางสนาม อ่านหนังสือไม่ออก ครับ ในเต็งคนอ่านหนังสือไม่ออกมันดีแล้ว กูตาอ่านหนังสือออกตายแล้ว เรือเดินตามโดนคนตก ไม่ใช่หยุดไหนไปหยุดไปหนังบนหม้อไปควาแรงสูง ไป ช่องลูกตังอยู่ขึ้นหนังบนมันไม่จอดจอดเปลือกวานไม่ออกล่ะ บ้าแต่จอดกูเปลือ มันที่จอดแล้วขึ้นหนังหน่อยแลกลูกมัน แลบอยู่แพรมแพรมถึงแหม่มันว่าอยากจอดก็ลูกก็อ่านไม่ออก นี่นายหนูนุ้ยอย่ามาโกหกในวังครับ เทงเชื่อแล้วเดี๋ยวเจ้าเมืองโรอ่ะกูก็แล้ว อ่านหนังสือไม่ออกเลยรู้ได้ไงเป็นมาลัยของลูกเรา ตอนนั้นแม่ผมนอนหลับอยู่ครับแม่ไม่สบายได้ยินพวกผมพี่หนุ่ยพี่เท่งคุยกันแม่ก็ตื่นนอนแม่อ่านให้ฟัง และพอรู้ว่าเป็นมาลัยของลูกเราผมจะนำมาเพื่อคืนให้ท่านครับ คืนนะจะคืนครับถ้าท่านจะกรุณาเมตตามอบเป็นเงินทองผมจะได้ซื้ออยู่ซื้อยาให้แม่ผมป่วยครับ เธอแต่งงานแล้วยังยังครับเราไม่มีนโยบายรับคืน เธอต้องแต่งงานกับไหมทองลูกเรา แต่งไหมผมจนนะครับฉันถามว่าแต่งไม่แต่งไม่ได้ถามฐานะยากจนร่ำรวยตอบไปตรงประเด็นนี่ตอบไปตรงดิจ้ะแต่งไหมล่ะ หนังสือก็อ่านไม่ออกฉันถามว่าแต่งไม่แต่งแต่แกไปแกนคนไม่กินโด ไอ้ก้นเจต้ามึกนี่ไม่รินยืนพุทธละ มึงสังเกตจะเองวงเล่าก็เหมือนก้นเจรินเองได้ไม่ใช่ไก่มึกแล้ว ไอ้ก้นหนังลั่งยิงดึกยิงกอห้อยเลยอย่าตรงแต่จึงกอห้อยอันกะกวดเม็ดกวดแล้ว ตอบไปตรงประเด็นสิลูกแต่งไหมแต่งครับ พอแต่งแล้วแม่ของเธอล่ะ อ๋อแม่สั่งว่าให้ไปรับแม่มาด้วยรับไปไหนรับมาอยู่กับผมอ่ะแล้วเธออยู่ที่ไหนไม่ทราบครับเรารับแม่เธอด้วยไม่ได้หรอกนายเกรียงศักดิ์ ทำไมอ่ะ สิทธิของพวงมาลัยนี้เธอได้ผู้เดียวนางสาวนี้เอามาไม่ได้หรอกเดี๋ยวมาเป็นแม่ขององค์ราชาทำอะไรสั่งโน่นสั่งนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนบ้านนอกนี่มันผิดพลาดและวุ่นวาย ฉันไม่เอาด้วยนะ ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็อนุญาตกับป้อมช่วยได้กับ ชื่ออะไรแล้วนะนู่นนุยมานี่ดิ ช่วยไงอาจารย์ออกตังจากที่ฟันกับทำไม หน้าเจ้าแกไปอาบน้ำที่บ่อผมคอยปลักไอ้ปลัดบ่อพี่หนุ่ยไอ้ อย่าไปห่วงแต่นุ่นหนาวนี่แกเลือดดินอยู่แล้วนี่ มาเป็น ดูนี่ไอ้ใบไม่ดีว่าสี่พันเลยนายหนูนุ้ยผมไม่ยอมนะครับเธอรับปากว่าแต่งงานแล้วเธอไม่มีสิทธิ์จะพูดแล้ว อย่าเล่นเอา ทำไมนายหนูนุ้ย ผมเคย เป็นในนั้นกับเป็นอะไร เป็นคนหลักเนื้อในห้างกันอ้าว ซอยได้ยินเสียงปังปังก็ยบไปก่อนนี่ คืนนั้นเต็งก็จัดงานรบกันเราก็ตอกจะปราบนอนรับกุหลักเนื้อได้แปดโลตึงแบกไม่รอดโคเกลแล้วกลาน กลานเหมือนในกลับบ้านเลยออกจากรูโลกต่อก้าวปิดรูเว้ย เปลือไอ้รูนึงมันออกได้แต่รูนี่ก็ดักโป่งปังเหมือน กลานไปติดโป่งปังกันนี่ขึ้นก็ไม่ได้น้ำมันเจียวยืนพอหล่อมุกได้ อยู่ในโป่งปังนี่ไปไหนติดอยู่ไหนแล้ว กันนี่กันนี่ลุงเจ้าหล่อมุกอยู่อีกเดียวนี่ เจ้ากล้องโป่งปังให้ลูกมาแล้ว เด็กไปต้มมันจึงป้า มาทำไมรู้ว่าใครติดอยู่แล้ว ที่บ้านเลยนะหนูนุ้ยผมออกเก่งนี่ครับเอ้า ทำไมพูดแต่เรื่องโกหกล่ะเออเออมันไม่ตึงใจดีที่จริงกันครับ ไหนนายหนูนุ้ยว่าจะช่วยยังไงนะช่วยยังไงอ๋อน่าเจ้าผมพลักให้ผัดบอนี่ก็สี่พันนี่ สำเร็จ สำเร็จกลับไปนั่งเดี๋ยวฉันจ่ายให้สี่พันครับเบอร์ก่อนจ้องพันครับเดี๋ยวดิ พี่หนุ่ยไม่ได้นะนั้นผมไม่แต่งงานแล้วนะครับผมผมผมจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ เธอรับปากว่าแต่งงานแล้วนี่ฉันพูดไปแล้วนี่ นายเท่งครับวันนี้ดิ จะจ่ายให้นายเท่งสี่พันด้วย ฉันไม่อยากจะเป็นดองกับคนในชนบท ช่วยจัดการร่วมมือกับนายหนูนุ้ยจัดการนางเสาให้เร็วที่สุดสี่พันจะได้รับ ผมเหยาเลยครับ น้อยไปเลยไม่น้อยเลยครับแต่ว่าคนมันไม่เหมือนกันครับ หนุ่ยมันก็เป็นความคิดของมันแต่ผมความคิดของผมทำไม ผมอย่าพูดดีกว่าเพื่อพิษพลาดมันเป็นโทษครับ พูดเลยเราอนุญาตให้พูด พูดที่นายแจ้งพูดที่จ้า ผมผิดหวังกับผิดหวังตรงไหน ผมเข้าใจว่าน้องวัฒนาได้รับพวงมาลัยนี้เป็นบุญกุศล ที่มันกตัญญูรู้คุณต่อแม่เหมือนตะวันนำพา แต่พอมาตึงตานบอกว่าตานเอาพวงมาลัยเอาคนที่ได้มาเลยแต่แม่ไม่เอานี่ ผมผิดหวังกับผิดหวังยังไง ผมไม่คิดว่าฐานนี้พูดคำนี้ครับแต่ฐานพูดไม่ผิดนะครับนะ แต่ถ้าคนปัดผมพูดผมจอกหน้าแอกเลยทำไมผมถือว่าไม่ไม่ไม่ดีนะครับปลด ให้ลูกกตัญญูอักกตัญญูไอ้หนุ่ยผมไม่ตื้อหรอกมันหลงหัวครับ กับแม่เองกับมันปีนในตัวนี้พอรุนเซอร์กันแล้ว ท่านี้ท่านบอกว่านาเจ้าแกเป็นคนที่มาวุ่นวายไอ้นี่ผมก็ยืนยันกับทำไมคนชนบทเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัว แกไม่มายุ่ง แกไม่เกี่ยวกับ คนบ้านแย่นี่มันอย่างหนองแกงรักที่มันไม่รู้หนังสือนี่ครับไม่ใช่มันโบ อ้าวแล้วทำไมอ่ะมันไม่มีโอกาสกับเพราะความจนมากว้างนะการศึกษาต้องตีลังเอาชีวิตรอดไว้ก่อน คนบ้านผมเยอะแยะครับ เป็นนักกีฬาแห่งชาติก็ได้แต่ไม่มีสนามมีฝึกต้องเตียวจัดเหล่าลีบกันอยู่ในนา คนบ้านผมเยอะแยะครับ ที่พร้อมจะช่วยเหลือประเทศชาติแต่ว่านี่นะมันปันนี้เลยครับคือแจ้งแต่ว่างก้อง ความเจริญมันไปไม่ถึง นายเท่งว่าฉันไม่ดูแลประชาชนเลยท่านดูเลยกับผู้ตึงในนี่พระมหานครอุเจนีแต่ฐานมันดวงอาทิตย์ แสงสว่างส่องลงมาแล้วแต่มันไม่ตึงดินบานผมกับทำไมอ่ะบ่ไอ้กิโลหมูบาทโดมันบังเม็ด มึงว่าใครเด้งผมว่ากิโลม ขี้ลมมันคืออะไรอ่ะขี้ลมคือตอด ไอ้ไปนั่งไปนั่งไปนั่งไป หน้าติดแล้วหน่อยคุยไม่พูดว่าแกแค้นกู นายเกรียงศักดิ์ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะอยู่เป็นลูกเขยเราหรือจะกลับไปอยู่กับแม่ โถ่เอ้ยเกรียงศักดิ์ของแค่นี้ไปคิดอะไรมากพี่นุ้ยช่วยได้อะ ผมทำไม่ได้ครับ แม่ผู้มีพระคุณ ฝนตกฟ้าร้องแม่ต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อให้ลูกอยู่ดีมีสุขเพราะผมมีโอกาสทิ้งแม่ผมอยู่ไม่ได้ครับผมคืนมาลัยให้ผมลานะครับดี ไม่ต้องไปฝืนใจเขาเสด็จพ่อ นายเกรียงศักดิ์กลับมาก่อน ตามเถงย้อนรุ่นรุ่นนี่ ผมไม่รับอะไรแล้วละครับคืนมาลัยให้ท่านขอให้ผมได้กลับไปอยู่กับแม่เถอะ นับแต่วินาทีนี้นายเกรียงศักดิ์เป็นลูกเขยเราวันสมบูรณ์ ฉันต้องการทดสอบจิตใจของเธอว่ารักจริงไหมมีความกตัญญูจริงไหม ถ้าเธอทิ้งแม่มาอยู่กับเราฉันจะตัดคอเลย บ้านเมืองจะดูแลได้ไงแม่ก็ยังทิ้ง ฉันก็ไม่เอานะถ้าทิ้งแม่จะรักเมียได้ไง ฉันสนับสนุนแผนการเสด็จพ่อนับแต่วันนี้เธอเป็นลูกเขยเราวันสมบูรณ์เพื่อนเธอนี่รับได้คนหนึ่งนะ อีกคนหนึ่งเรารับไม่ได้ ใครนะ พวกเธอแหละ อันละจีลังอย่าด่านายมึงจำไม่ได้เอง คนเราปากมาแดงมันนั้นไง มึงอยากขึ้นมวลไปจากในรถเบนซ์กูนั้นแหมเอ้ยแหม นายเท่งนี่ฉันเป็นองค์ราชามาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วยังไม่เคยมีใครกล้ามาต่อว่าเราอย่างนี้แต่นายเท่งนี่อุบาท มาพูดแบบนี้เป็นการพูดด้วยอุดมการณ์พูดด้วยความจริงใจพูดเพื่อการพัฒนายอมชีวิตก็มาเสี่ยง นายเท่งได้เป็นองครักษ์รับใช้ได้เงินหนึ่งล้านบ้านหนึ่งหลังรถยนต์หนึ่งคันเมียหนึ่งคน นายหนูนุ้ยนี่เลว การแก้ปัญหาไม่ใช่ไปผลักนางสาวให้ตกบ่อไม่มีคุณธรรม คนแบบนี้มันเอาแต่ความสุขสบายตัวเองมันไม่ได้คิดไม่มีมโนธรรมไม่มีคุณธรรม รางวัลทั้งหมดตัดติดคุกสิบปี ไอ้หนุ่ยรถเบนซ์มึงซี่ร้อยไอ้หนุ่ย ซี่เดียวกันแล้วกับว่าลุงแหมมึงก็อยากโกรธกันเลย ได้ยินแล้วยังนายหนูนุ้ย ได้ยินครับ ได้ยินว่าไงผมติดคุกสิบปีครับ แต่ถ้าผมติดคุกกับผมต้องรายงานเข้ากกตครับอ้าวทำไมผมตื้อวัด ผมก็ต้องร้องเรียนว่าแต่ผมทำตามจริงแต่ท่านก็ต้องติดมั้งนะ <laughs> ใครมาสั่งให้เจ้าเมืองติดคุก ผมไม่สั่งเนี่ยผมแรงจริง พูดอะไรอ่ะผมว่าผมปลัดนะเจ้าปลัดบ่อจริงเนี่ยผมว่าอ่านจางผมแรงเนี่ยผมแรงจริง ผมต้องการที่ให้น้องผมได้อยู่ดีมีทุกข์ตากับเตียนเป้าตัวเองให้เกิดแจ้งสว่างผมปลักจริงนี่ผมว่าแต่ผมไม่ปลักตานิกาผมเราไม่ได้พูดว่าฆ่าฮอกกันมั้งแล้วได้นำเรื่องมา พี่น้องเออมันพูดจริงนะเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน เอาเอาเอายุติกันตรงนี้ นะทีหลังไม่เอานะทำอะไรให้มันมีความถูกต้องนะอย่าเอาแต่ง่ายๆนะอย่ามักง่ายนะครับ รางวัลได้เหมือนเดิม จึงอ่ะยกให้สักทีครับไปนั่งครับนั่นถ้ากูไม่แกล้งจริงติดหล่อนใจใจเดี๋ยวมึงเจอไหม กูไม่โบนี่ซอยอยู่บ้านก็จับปอกแดงเงินม้วนจับได้ สิบสี่คนโอ้ กูกูฉลาดว่างเดี๋ยวก็จับกันอยู่เรียบร้อยกูขี้อยู่แล้วกูตาดังตัวหมดเลย เปลือกก็เอาขึ้นรถคือมิ้งนี่ กูเตี้ยแต่เดี๋ยวจ้าต้องถุมไม่เอาแล้วคนนี้ตกลงตกลงก็ใจตุ้งเลยใจตุ้งเทศบาลที่ดำ ตุ้งย่านเนี่ยโป๊กจุกตั้งบนหลังคา ถึงกูรอนะใจไม่ออกหรอกก็ไปคนแรกโอ้แล้วลูกหัวนูตกใจตุ้งแล้ว นี่อย่ามาโกหกครับ แต่ว่าใครจะเมืองโรเพ่เว้ย ก็ไม่ไปอาบน้ำแต่ก็สิ้นเรื่องโกหกจริงนายหนูนุ้ยนี่ ไหมทอง
ค่ะ
มานี้ดิลูกนำเกรียงศักดิ์ก็ไปสวมใส่ชุดองค์พระกุมารดู อละจอมรอยจังเข้ามาไกล อลาหรือใจน้อง เรานำมาจะลองพระองค์ทรงเครื่องไม้ มาตอดจุดข้องเจ้านา สวมพระบูชาองค์นอไตตาดูแล้วงามวิไล ได้กลองวัง ไปไหน จะไปไหนไปเปลี่ยนชุดกับชุดอะไร แต่ผมไม่ตรงเครื่อง <laughs> ตรงเครื่อง เออนี่นายหนูนุ้ยครับ นางสาวแม่ของนายเกรียงศักดิ์นั้นมีอาชีพทำอะไร เออจะได้รู้ประวัติของดองมั่งนะเราจะมาเป็นแม่ใหญ่เป็นคนที่อบรมสั่งสอนลูกดีมาก เป็นคนกตัญญูรู้คุณมีสัจจะ การศึกษาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ จะมีอาชีพทำอะไรอ่ะขายเมากับอะไรนะขายเมา ขายเมาอะไรนะคะขายเมา ขายอะไรนะเมาเมา ขายเมาเมาครับ ขายอะไรนะคะเมาเมา เป็นไงครับเมาเมาอ่ะ มันเป็นยังไงรูปร่างมันเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นสิ่งของหรือเป็นอะไร เป็นเหนียวแบนครับ อะไรนะ เป็นเหนียวแบนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบนแบน เป็นเหนียวแบน แล้วมันได้มาจากไหนอ่ะได้มาจากนาครับ ออกขายนาเหรอขายเมาเมาแหละ เอาเน้นว่าได้มาจากนา แล้วมันได้เป็นยังไงอ่ะ นานั้นเริ่มแรกมันทำเทือกครับ อะไรนะคะ ทำเทือกครับ ทำเทือก เทือกคืออะไร หลุดครับ อ๋อมันหลุดไปเหรอมันติดครับอ้าวติดแล้วมันหลุดได้ไงกว่าได้ตายฮะ ชาวเมืองท่านรู้เลยท่านรู้จริงรู้รอบขอบกันนี่ติดมั่งหลุดมั่งแต่มันติดไหมอ่ะหลุดมึงตองแหละแต่มันติดมือไหมอ่ะ เออ ติดแล้วมันหลุดไปได้ไงอ่ะมันติดหลุดครับ แล้วเป็นเมาเมามันยังไม่เป็น แล้วมันเป็นได้ไงอ่ะเดี๋ยวตังไอ้หลกตัดเนี่ยปอนก้อยแหลงเงินกันอ๋อแล้ว คือหลุดนั้นมันติด แล้วเอาเมาเมามาดำ สีดำเหรอครับเขียวครับ อ้าวเขียวหรือดำกันแน่ มันเขียวแต่ดำ เขียวแล้วมันดำครับดำเป็นกอเป็นกอเป็นกอเป็นโชดปากคูนั่น แล้วก็เป็นเมาเมาเลยยังไม่เป็นดำเป็นกอกอมันยังเล็กอ่ะ ต้องดำเต็มกอ พอดำเต็มกอแล้วมันมีทองไปมีทองด้วย ครับเมาเมาวะเหรอ ครับแล้วไปท้องมากับใคร ใครเป็นพ่อมัน ฮะมีท้องมันต้องมีพ่อใครเป็นพ่อมันอะไรเมาเมานี่ เต้งก้อยพอเมากูไม่รู้นั่น ว่าได้ตายอย่างนี้พอเมาเจ้าเมืองไม่ได้ มีท้องก็ต้องมีพ่อที่หนุ่ยใครเป็นพ่อมันล่ะ แล้วมันมีนามสกุลใช้ไหมมีครับอ๋อลูกเอาพอก็ไม่รู้ที่ยังนำกูกูเดินเฟอแล้วจำใจลงไปออกไหนแล้วนี่ อ๋อก็รู้นามสกุลก็สืบหาได้นามสกุลมันได้จากพ่อนี่นุ้ย มันใช้นามสกุลอะไรอะหมาเมานี่สาวพลาวครับสาวพลาวครับ หมาเมาสาวพลาวครับ แล้วมันได้มาจากไหนตัวสาวพลาวเนี่ยได้มาจากแลกคูดครับ อะไรนะแลกคูด ได้มาจากแลกคูดไอ้ตัวสาวพลาวที่เป็นนามสกุลนี่ครับก็แลกคูดแต่พ่อไอ้หมาเมาจำไว้ แกงแลกคูดพ่อเมากูไม่รู้ แล้วตัวเป็นยังไงนุ้ยแลกคูดน่ะ อ๋อแล้วแกตามไม่ปล่อยเลยนี่ รูปร่างตัวมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่แน่ครับแต่ว่าที่เหมือนกันทุกตัวคือคอจ้องครับอะไรนะ คอจ้องอะ คอจ้องหมายความไงคอจ้องไม่ปลาหน้ามันคูดง่ายครับ ถ้าคอลุกมันคูดยากรอบบานแล้วเดียวด้วย คือปันนี้นี่กับเราทำไม นาเจ้าแกเมียจีบใกล้ข้าวเมามันก็ ที่ไปเก็บข้าวเนี่ยมาคั่วเหลือติ้มเหลือตามอ๋อข้าวเมามันเหรอครับเห็นว่าเมาเมา บ้านเรามันแหลงปานนั้น อ๋อแล้วไม่ว่าจะลององค์นี้เธอตรงเครือ ดูแล้วเรื่องวิไล เมื่อท่วมจุดองค์พระนอไตแล้วมาบังคมเกรียงหนังคอมแกสา เมื่อพระองค์ทรงพินิจ พิจารณาดูรูปร่างหน้าตา ควรแล้วที่จะได้เป็นราชัน เพราะฉะนั้นพยานทั้งสองเราก็ต้องมอบรางวัลให้เอาแล้ว ให้ติดตามรับใช้ ว่าตีลูกเคยพระเจ้าอิสวะ แสดงว่าเราตั้งช่องนะแต่งหน้าก็ต้องได้รางวัล ได้ร่วมใจจุดราชันร่วมเสร็จแล้วว่าพลื้นแตง ให้เจ้าบอนพิมพ์บัตรและนัดวันจนแม่มั่วเลยกูกัน นับแต่วันนี้ลุงนะเธอจะได้ เป็นองค์ชายเกรียงศักดิ์ นะและไปรับแม่มาด้วย เด็ดพ่อค่ะลูกขออนุญาตไปรับเสด็จแม่ด้วยค่ะ เอาเถอะลูกนะ ขอให้โชคดีแล้วพ่อจะได้ดูฤกษ์ดูยามค่ะ นั้นลูกทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะนายนุ้ยนายเท่งไปรับนางสาวเข้ามาด้วยพระเจ้าค่ะ นะจะแต่งตั้งให้เป็นผู้ติดตามรับใช้ ทูลลาแล้วครับ จอมเบียงวังนางอำนวยอุยปอนใจ เราโชคดีที่ได้นอไตนี่มาเป็นพระเจ้าอิสวรรค์ กตัญญูรู้คุณบุญสำคัญ เหมือนแต่วันประจำได้นำพา ไปรับมารดาเข้าสู่อาณาจักรเกลียงศักดิ์ ได้มีบุญวาสนา กตัญญูรู้คุณตอนนี้กตเวทิตาให้ญาติวงศาจงสุขสันต์ ก็คือการ ตั้งวง ก็การ ตั้งวง สวรรค์บัญชาฟ้าบันดาล คนเราทำดีย่อมได้ดีตอบสนองอย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้มีเวลาก็เชิญพี่น้องไปที่ซอยประชาสงเคราะห์ซอยสี่ ซอยจำนง นะครับโดยน้องเขียวคือคุณสมชาติเกื้อแซง สำหรับคืนนี้กราบขอบพระคุณคณะกรรมการ ทุกๆท่านขอบพระคุณน้องจรูนพี่หลวงธรรมศักดิ์ แล้วก็พี่น้องเราชาวใต้และทุกๆคน ขอให้พี่น้องประสบโชคดีมีสุข ครับราตรีสวัสดิ์ครับท่าน